สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำหมวกลาย ใบใหญ่ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ใช้ริบบิ้น4เส้น ความยาวเส้นละ 32 นิ้ว พับครึ่งริบบิ้นกันค่ะ จากนั้นตั้งฐาน4ค่ะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่าง เส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วง นี้นะคะ ได้ฐาน4แล้ว จากนั้นก็จะทำฐาน8ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง แล้วก็สอดล็อกริบบิ้นเลย จากนั้นหยิบขึ้นมา4เส้นค่ะ 1 2 พาดทับไป 3 แล้วก็ 4 มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน ขยับ ปล่อยลง หยิบขึ้น ขยับ ปล่อยลง หยิบขึ้น ขยับ ปล่อยลง หยิบขึ้น ด้านบนมี4เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่4เส้นแบบนี้ค่ะ ขวาแรกปล่อยลง เส้นถัดมาค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2แล้วก็ออกห่วง3สอดลอดเบี่ยงไปเลย จากนั้นก็ปล่อยไว้หลวมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ พลิกกลับด้านขึ้นมา พลิกกลับด้านขึ้นมาเราจะสานลายขัดนะคะ หยิบขึ้นมา1เส้นตรงหน้าเรา ข้าม1แล้วก็สอด ขยับค่ะ เส้นถัดมาข้าม1แล้วสอดเหมือนเดิม ขยับแล้วก็สอดเรื่อยๆไปให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นที่ 8 ก็จะได้แบบนี้เราก็จะดึงให้กระชับ จะได้ทรงนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็พลิก ขึ้นมา เราจะทำการ พาด2นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น ฝั่งซ้ายนับ 1 2 แล้วก็พาดไป หยิบขึ้นมา 1 2 พาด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 ค่ะ หยิบเส้นด้านซ้ายขึ้นมาค่ะ นับ 1 2 พาด นิ้วชี้ซ้ายจับไว้นะคะ ขยับไปค่ะ 1 2 พาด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  เส้นหนึ่งก็ข้าม2เหลือด้านบน2เส้นค่ะ เส้นนี้นะคะเราจะสอดเข้าห่วงแรกค่ะ ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งเข้าห่วงแรกออกห่วง2ได้แล้วขยับนะคะ สอดริบบิ้นเก็บขึ้นไป ครบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำ ระบายตรงนี้ให้เป็นหมวก แหวกเส้นอื่นลงไปก่อนนะคะ เหลือเส้นด้านขวาไว้ เส้นที่2ยกขึ้นค่ะ เส้นนี้นะคะเราจะโค้งลง แล้วก็อ้อมกลับไปให้ได้ทรงนี้ แล้วเราก็สอด 1 2 3 เหมือนกันเก็บค่ะ สอดทะลุไป แล้วก็ดึง เส้นนี้ค่ะ เส้นถัดมา ยกเส้นนี้ขึ้น สอดไปเหมือนเดิมเลย เส้นริบบิ้นด้านนี้ก็จะเรียงกันออกมา ดึงไว้หลวมๆนะคะ เส้นนี้ต้องอยู่ด้านในมันจะได้ โค้งกอดกันออกมา เส้นสุดท้ายก็คล้องเข้าตรงนี้เลยค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาแล้วค่อยๆ จับริบบิ้น ให้ได้เป็นสีมัน พลิกขึ้นมา จากนั้นก็ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ได้แล้วก็เก็บริบบิ้นค่ะ ได้แล้วนะคะ วิธีการใส่เหรียญก็คว่ำ แล้วก็สอดลอดเบี่ยงได้เลยค่ะ